คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บ สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่าง กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขด้วยโดยสูตรนี้เข้ามาทั้งหมด 13งวดนะครับ แป๊บ โอเคครับ เข้าตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 นะครับสถิติก็ทั้งหมด 13 งวดติดครับ 13 งวดติดนะเรามาดูนะครับวิ่งล่างนะครับเรามาดูในส่วนของการคำนวณกันคำนวณไม่ยากครับในส่วนนี้ 1 กุมภาพันธ์เราใช้ในส่วนของ หลักหน่วยหลัก10รางวัลที่1คูณด้วย3บวกด้วย หลักหน่วยล่าง คูณด้วย3บวกด้วย หลัก10ของหลัก10หน้าครั้งที่1หลัก10หน้าครั้งที่2ขออภัยครับบวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่1บวกด้วย ร้อยหลังครั้งที่2 10หลังครั้งที่2หน่วยหลังครั้งที่2คูณด้วย2ครับบวกกัน0คูณ3ได้0 0บวก9 3 27บวกด้วย7บวกด้วย4บวกด้วย2บวกด้วย6บวกด้วย5บวกด้วย1คูณ2ก็คือบวกด้วย2บวกรวมกันได้เท่ากับ26 26แป๊บนะครับ 26ครับ26บวก7ของที่ครับ26 27 28 29 30 31 32 33เป็น33ใส่เลขวิ่งคือเลข3 3บวก9ของที่ครับ3บวก3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เป็น12นะครับได้เลขวิ่งคือเลข3กับเลข2นะครับตัวเลขใดจะมาหลักหน่วยนะครับเรามาดูนะ เลข3กับเลข2นะครับเรามาดูนะครับ3และ2เลข3ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับต่อมาเรามาดู16กุมภาพันธ์ครับเรามาดู0 0คูณ3ก็ได้0 0บวกด้วย3 3 9บวกด้วย9บวกด้วย1บวกด้วย7บวกด้วย8บวกด้วย1บวกด้วย7 2 14บวกด้วย4บวกรวมกันได้เท่ากับ30 30บวก7เป็น37เศษ7 7บวก9เป็น16เศษ6ได้เลขวิ่ง7และ6ครับ7และ6เรามาดูนะ7และ6นะครับเลข7ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ1มีนาคม64ครับเรามาดู3 3 9 9บวกด้วย7 3 21บวกด้วย1บวกด้วย3บวกด้วย1บวกด้วย8บวกด้วย0บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2นะ บวกรวมกันนะครับ3 3 9 9บวกด้วย7 3 21บวกด้วย1เป็น10 10บวกด้วย3เป็น13 13บวกด้วย1เป็น14 14บวกด้วย8 14 14 14บวกด้วย8เป็น22 22บวกด้วย0 22 22บวกด้วย2เป็น24 24 24บวกด้วย7คงที่เป็น31เศษ1 1บวก9คงที่เป็น10เศษ0ได้เลข1และก็เลข0นะครับกดเครื่องคิดเลขได้นะครับถ้าชาวเลขแต่ละคนมีระดับ ต่างกันนะครับ เลข1กับเลข0เลข1ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ ต่อมา16มีนาคม16มีนาคม64นะครับบวกกันนะครับ แต่ละตำแหน่งเหมือนกันนะเห็นไหมครับ2คูณ3บวกด้วย1คูณ3บวกด้วย0บวกด้วย6บวกด้วย2บวกด้วย5บวกด้วย6 2 12นะครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่บวกค่าคงที่ครับบวก7คงที่ได้1 1บวก9คงที่เป็น10เศษ0ได้ตัวเลข1และ0เป็นเลขวิ่ง ล่างนะครับ เลข1และเลข0ครับเรามาดูในงวดถัดมา 1และ0นะครับ เลข0ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ ต่อมา1เมษายน7คูณ3เท่ากับ21บวกด้วย0คูณ0คูณ3บวกด้วย0บวกด้วย8บวกด้วย3บวกด้วย5บวกด้วย7บวกด้วย7 2 14บวกด้วย4บวกรวมกันได้เท่าไหร่เสร็จแล้วบวกด้วยค่าคงที่ครับบวกด้วย7เป็น5 5บวก9คงที่เป็น14ใส่4ได้เลขวิ่ง5และ4นะครับ ลองคำนวณดูได้นะครับ ว่ามีการทดสอบสูตรมาแล้วนะครับ5และ4เลข5ครับมาตำแหน่งของ หลัก10ล่างครับ ต่อมา16เมษายน16เมษายน64คำนวณหลักหน่วยล่างได้เลข1กับเลข0เลข1และเลข0นะครับเรามาดู1และ0เลข1ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ ต่อมาครับ2พฤษภาคม2พฤษภาคม64คำนวณหลักหน่วยล่างวิ่งล่างได้เลข1กับเลข0เลข1กับเลข0ตัวเลขใดจะมา1กับ0นะเรามาดูนะครับ1และ0 1และ0 1และ0นะครับ โอเคนะครับเลข1ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ ต่อมา16พฤษภาคมครับคำนวณวิ่งล่างได้เลข4กับเลข3เลข4และเลข3เรามาดู เลข4ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ ต่อมาครับ1มิถุนายน64คำนวณวิ่งล่างได้เลข2และเลข1เลข2และเลข1นะครับเรามาดู2และ1 2และ1เลข1ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ ต่อมา16มิถุนายน16มิถุนายน64คำนวณวิ่งล่างได้เลข3กับเลข2เลข3และเลข2นะครับเรามาดู3และ2 3และ2เลข2มาตำแหน่งของ หลัก10ล่างครับ ต่อมาครับเรามาดู1คูณ3ได้3บวกด้วยบวกเพิ่มด้วย2 3 6บวกด้วย6บวกด้วย7บวกด้วย1บวกด้วย4บวกด้วย1บวกด้วย4 2 8บวกเพิ่มด้วย8ครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น30ตรงกันไหม30 30บวก7เป็น37แล้วก็ใส่7สักครู่นะครับ 7บวก9 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ได้เลขวิ่ง7และ6โอเค7และ6นะเรามาดู7และ6เลข7ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับต่อมาครับเรามาดู16กรกฎาคมครับเรามาดูนะ2 3 6บวกด้วย6บวกด้วย7 3 21บวกด้วย1บวกด้วย5บวกด้วย3บวกด้วย9บวกด้วย2บวกด้วย7 2 14ก็คือบวกด้วย4บวกรวมกันได้เท่ากับ30เท่ากันไหม30 30บวก7เป็น37ใส่7 7รอก่อนเลย7บวก9 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอเคได้เลข7กับเลข6 7และ6เรามาดู7และ6 1สิงหาคมครับออก9 1 0 2 6 1 2 9 6 9เลข6ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับต่อมาครับเรามาดู1สิงหาคมสิ6คูณ3 6 38ก็คือ8บวกด้วย6 38บวกด้วย8บวกด้วย0บวกด้วย4บวกด้วย7บวกด้วย8บวกด้วย5 2 10ก็คือบวกด้วย0บวกรวมกันได้เท่ากับ35 35บวก7คงที่ครับ35 36 37 38 9 40 41 42 42เราใส่เลข2 2บวกด้วย9เป็น11ใช่ไหมได้เลขวิ่ง2และ1 2และ1ตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดูล่าสุดออกเลย2และ1ใช่ไหม2และ1นี่ครับเลข2ครับมาตำแหน่งของหลัก10ล่างโอเคนะครับต่อมาเรามาดู1สิงหาคม64 5คูณ3เท่ากับ15 5 3 5 15คือ5บวกด้วย2 3 6บวกด้วย6บวกด้วย6บวกด้วย0บวกด้วย3บวกด้วย5บวกด้วย5 2 10บวกด้วย0ของคุณบวกได้เท่าไหร่ครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่เต๊ดได้อะไรเอ่ยได้25ไหม 25บวก7 25 26 27 28 29 30 31 32 32ใส่2ก่อนเลย2บวก9 2เป็น11ใส่1ได้เลขวิ่ง2และ1ไม่รู้ตัวเลขใดจะมานะ อ่ะ capture ได้เลย อันนี้เป็นสูตรของวิ่งล่างครับกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1 กุมภาพันธ์64สถิติ13ก็ติดครับ เหมือนเป็นวิ่งล่างระยะสั้นนะเพราะว่ารู้สึกวิ่งล่างระยะยาวผมลงไปแล้วนะลองไปเทียบดูนะครับ กดติดตามเลยนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยอย่าลืม รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับสวัสดีครับ